คุณจันจิลาพรันเคสหรือว่าคุณแนนครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแนนนี่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของโรคมะเร็ง
ค่ะ
นะครับ
ตอนรู้ตัวครั้งแรกเลยเนี่ยค่ะรู้ได้ยังไงคะ
อืม
คือว่าตรวจประจำปีทุกๆปีค่ะ
ค่ะ
ตรวจที่ตามโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วพอรู้ผลก็คือปี 50 นะคะ เดือนพฤศจิกา อันนี้รู้ครั้งแรกว่าเป็นมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
ก็ได้วางแผน ทำคีโมแล้วก็ทำการรักษา
ครับ
ตอนที่รู้ครั้งแรกเนี่ยหมอเขาคิดว่าเราอยู่ในขั้นที่ยังรักษาได้หรือว่าเป็นขั้นที่3ไปแล้ว
อืม
ครั้งแรกขั้นที่2ค่ะ
เอาไปขั้นที่2ก็
ค่ะ
อ๋อ
ยังพอที่จะรักษาได้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
หมอเขาก็ได้วางแผนรักษา
ใช่ค่ะ
ตอนรักษาตอนนั้นเขารักษาด้วยวิธีการใดคะ
ก็มีฉายรังสี แล้วก็ให้คีโม แล้วก็
ค่ะ
ฝังแร่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ครบหมดเลย
ค่ะ
ตอนนั้นมีแววไหมคะว่าจะหาย
ใช่ค่ะ ก็มัน ก็เราคิดว่าต้องหายอะค่ะ เพราะเรา ทำตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็แนะนำทุกอย่าง
แล้วพอทำไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในแง่ของอาการที่หายหรือว่าสิ่งข้างเคียงที่มีขึ้น
อืม
คือว่าตอนที่ว่าทำครั้งแรกคือผลข้างเคียงก็น้อย
ครับ
ผมก็ร่วงน้อยไม่หมดหัวนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้น ตอนที่ว่าคุณหมอเขาจะนัดให้ไปหาทุกๆ3เดือน เพื่อจะไปตรวจว่ามะเร็งกระจายอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราก็ไปหาตามที่คุณหมอนัดทุกครั้ง
ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าเมื่อปี 54 เดือนธันวา มัน
ค่ะ
ครับ
มาปวดที่ตรงซี่โครงค่ะ ด้านซ้าย
อืมค่ะ
เสร็จแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าไม่เป็นอะไรยังไม่ต้องวางแผนรักษา แต่เราก็ได้ ไปตรวจทำ MRI
ตรวจซ้ำอีกที่หนึ่ง
แถวรัชดาค่ะ
อ่าฮะ
ก็แปลว่าเราต้องการ second opinion ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงคะ MRI ผลออกมา
ก็ผลปรากฏว่ามันกระจายไปอยู่ตรงปอดแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองค่ะ
อ๋อ อันนั้นคือหลังจากผ่านไปประมาณ2-3 ปี
2-3 ปีใช่ค่ะ
แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าหมอจะหาไม่เจอ
โอ้ซึ่งตรวจก็ตรวจเป็นประจำ3 เดือน3 เดือน3 เดือน
ใช่ค่ะ
อันนี้อันตรายนะ คือถ้ามันมีในร่างกายแต่หมอหาไม่เจอเนี่ยอันตรายมากซึ่งตอนนั้นหมอยังไงก็ยืนยันว่ายังไม่มีอะไร
โอ้ อืม
ไม่มีอะไรค่ะ ก็แต่ไปตรวจประจำอยู่แล้วแต่หมอก็
ก็แสดงว่าไม่มีอะไรลุกลามก็ทำประจำ
ไม่มีค่ะ
แต่ตัวคุณ
ไป
ใช่
แนนเองอ่ะรู้สึกว่าเจ็บ
รู้สึกว่าปวดค่ะปวดค่ะ
ปวดเลย
ทีนี้พอรู้จาก
ใช่
MI แล้วดำเนินการยังไงต่อคะ
ก็กลับไปเอาที่ทำ MRI ไปให้คุณหมอ
ฟิล์มอ่า
ที่เดิมดูนะคะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ว่าเนี่ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นจะทำยังไงกับเราได้บ้าง
เอาผลไปให้ดูอ่า
ใช่ค่ะ คุณหมอก็บอกว่าให้ไปตรวจซ้ำที่เขาอีกหนึ่งที
ครับ
ก็ผลป
ก็ดีนะ3 รอบ
เออ
รากฏว่าตรวจซ้ำแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ ตรงรัชดาตรวจ
ก็ควรแหละ
ค่ะ
สมมติถ้าเกิดว่าหมอที่แรกบอกไม่มี
อ่า
MRI บอกว่ามีถ้าไปหาหมออีกทีแล้วหมอบอกว่าไม่มีนี่กุ้มใจตายเลยนะ
อ่า เออ
แต่รอบนี้เขาก็เจอ
ค่ะ
เจออะไรบ้าง
ก็เจอตรงจุดตรงปอดนะคะมันจะ3 เซน ค่ะ
จุดดำขนาด 3 เซน
ใช่ค่ะ 3 เซนค่ะ
ที่ปอด
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มาเจอตรงซี่โครงคุณหมอเขาบอกว่าเป็นต่อมน้ำเหลือง
ที่บริเวณต่อมน้ำเหลืองอีก
ต่อมน้ำเหลืองโตใช่ค่ะ
โอ
โตอีกป้ระมาณ7 เม็ด
ทีนี้หมอเขาก็รู้ละว่าเราเป็นก็ต้องเตรียมรักษา
ใช่ค่ะวางแผนรักษา
รอบหลังนี้เขาจะรักษาด้วยวิธีใดบ้างเพราะคราวที่แล้วบอกเอาหมดเลยทั้งแร่ทั้งคีโมทั้งอะไร
อ่า
เดือนกุมภาได้วางแผนรักษาคือ ให้ฉายรังสี33 ครั้ง
ค่ะ
เราฉายไม่ครบเพราะทนไม่ไหว
กุมภาที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะกุมภาปี 55
ต้องฉาย 33 ครั้ง
ใช่ค่ะ
ฮะวันละกี่ครั้ง
วันละครั้งค่ะแต่ค่ะ
วันละครั้ง
วันละครั้งก็จะแย่แล้วอาจารย์
วันละครั้งให้ครบ33 ครั้งแต่เราฉายไม่ครบฉายแค่
โอ้
เห็นว่ารอบแรกหนูก็ไม่ครบไม่ใช่เหรอ
14 ครั้ง ไม่ครบค่ะ
มันเป็นยังไงหนูถึง
เออตอนฉายรังสีมัน
ถาม มันเป็นยังไงหนูถึงบอกหนูทนไม่ได้
คือว่าเวลาเข้าห้องฉายเนี่ยมันจะคือเราต้องไปนอนให้เขาฉายรังสีใช่ไหมคะคือพอเข้าไปปุ๊บออกมาเราจะอาเจียน
ฮะ
อืม
แล้วก็เราก็จะคือรู้สึกว่าเวียนหัว
คลื่นไส
แล้วก็คือไม่สบายตัวแล้วจะไม่มีแรงอะค่ะ
้ อืม
แล้วตอนฉายล่ะฮะอาการตอนฉายเป็นไง
ตอนฉายไม่มีอาการอะไรค่ะคือว่ามันแค
อ๋อมันจะเป็นอาการหลัง
คือนอนปกติ
่ ร้อนๆวูบๆตรงบริเวณที่ฉายอะค่ะ
เท่านั้น
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ไอเวียนหัวนี่จะเกิดทีหลัง
ทีหลังค่ะทีหลังเวลาเรานั่งรถกลับบ้านก็ไม่ทำแล้วก็บอกคุณหมอว่า ขอเป็นคีโม
อ่า
อ่ะเลือกได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะทดลองคีโม
อ่าฮะ
ค่ะก็ผลสรุปว่าหมอวินิจฉัยว่าคีโมต้อง6 ครั้ง
อ่าฮะ
6 ครั้งนี่หมายถึงว่าครั้งแรกคือให้3 วันให้2 วัน 2 คืน
อืม
แล้วก็กลับมาบ้านมาหยุด3 อาทิตย์
มาพัก อ่าฮะ
แล้วก็ไปให้ใหม่พอให้คีโมช่วงแรกอ่ะพยาบาลจะนั่งอยู่ข้างๆเราเลยจะคอยเช็คว่าเราจะช็อกเมื่อไหร่ จะหมดลมเมื่อไหร่
ใช่
โอ้ยตาย
อันตรายฮะอาจารย์
ฟังแล้ว
ใช่ค่ะ
คือมันจะทำให้ภูมิต้านทานนี่มันต่ำมาก
อันตรายมาก ใช่ค่ะ
อืมอืม
ใช่
แล้วจะเจ็บจะปวดไหม
มันตอนให้ยังไม่ปวดไม่เจ็บคือว่ามันก็เหมือนว่ามีน้ำอะไรเข้าร่างกายเรา
เดินยาทีละนิด
แต่หลังจากนั้นที่ว่าคุณหมอให้เรากลับบ้านนะคะ ไปนอนที่บ้านนั่นแหละอาการเริ่มมาแล้ว
เป็นไงคะ
แพ้เลยสิ
ทานข้าวไม่ได้
อ่า
อาเจียน
ท้องผูก
ใช่ค่ะท้องเสียในเวลาเดียวกัน
อ่า อ่า
ว่า
โดยที่ว่า
ติดติดติดเชื้อง่าย
มันมา ใช่ค่ะ
อ่า
ตายแล้ว
แล้วก็ ต้องคาด ผ้าไว้ตลอดเวลาพอคนมาเยี่ยม
อืม
เราจะติดหวัดเขาจากเขาทันที
ผิวหนังเป็นยังไงฮะ
เป็น ดำหมดเลยค่ะก้านหมดเลยค่ะ
อ่าเนี่ยแหละผมร่วงไหม
ไม่ หมดหัวเลยค่ะอันนี้เพิ่งขึ้นใหม่ค่ะ
ทรมานน่ะ
เออเห็นไหมฮะอาจารย์คือถึงบอกว่าคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยการที่มีคุณภาพชีวิตที่ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นถามจริงหนูมีความหวังไหม
เออ
ก็เพื่อนมาเยี่ยมทุกคนก็ส่ายหัวทุกคน
แล้วหนูเองล่ะ
บอกว่าไม่รอดแน่
แล้วตัวหนูเองอ่ะ
ก็คิดว่าไม่รอดอะค่ะยังไงก็ไม่รอดเพราะว่าถึงขนาดที่ว่าข้างบนชั้นสองขึ้นไม่ได้ต้องนอนที่พื้นชั้นล่าง
อืม อืม
แล้วก็คลานเข้าห้องน้ำ
อืม
ไม่มีแรงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋
โอ้โฮ
ไม่มีแรงเลยแล้วก็ตัวเนี่ยจะผอมนะคะผอมแล้วก็ซีดแล้วก็
อ และมีอาการเจ็บปวดไหมเขาบอกมะเร็งมันเจ็บมันปวดไม่ใช่เหรอ
มัน ตอนที่ว่าก่อนที่จะให้คีโมอะค่ะเจ็บปวดแน่นอนคือ
เจ็บ
อืม
ว่าเจ็บตรงตอนที่บอกว่าเจ็บตรงซี่โครงตรงนี้
อืม
มันจะปวดแรงใช่ไหม
ใช่ค่ะแรงมาก
แล้วพอคีโมแล้วความปวดหายไป
ใช่ค่ะ
แต่ชีวิตหลังคีโมก็แย่มาก
แต่ แย่มากค่ะ
อันนี้คือตั้งแต่เดือนกุมภาที่ให้มาใช่ไหมครับ14ครั้งการฉายรังสี
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเริ่มให้ต้องเป็นมีนาเริ่มให้คีโมค่ะ
มาเริ่มมีนาตอนให้คีโม
ใช่ค่ะ
ปีนี้
ปีนี้แหละค่ะ
แต่ให้เพียงแค่ 6 เข็ม
33 ครั้ง
ใช่ไม่ให้หกไม่ถึงหก
ไม่ถึง6เข็ม
เอาไม่ถึง 6เข็ม
เข็มค่ะ
ไม่ถึง6เข็มด้วยหยุดเลย
ค่ะ หยุดตอนที่สามเข็มค่ะ
แล้วบอกหมอยังไงครับ
เพราะเราไม่ไหว ก็ไม่บอกคือไม่ไปคือ
อุ้ย
พอสามีไปต่างประเทศปุ๊บเราก็หยุดเลยแล้วก็บอก คือว่าสามีเนี่ยจะให้ไปเอาคีโมตลอด เขาจะไม่เข้าใจเราว่าเราจะทนได้ไม่ได้
เขาไม่ได้เจ็บกับเรานี่
เอาคนเป็นมะเร็งคนเป็นมะเร็งอย่างนี้ทุกคนจะตัดใจเลยทุกคนจะบอกเลยบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าฉันเจ็บฉันทรมานแค่ไหนเวลาที่ให้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
คีโมผมเคยได้ยินมาคนพูด
ก็เลย ตัดใจไม่ไปนะคะครั้งที่สามเพราะว่าถึงวันครบกำหนดแล้วคือวันที่ 27กรกฎาต้องไปให้ครั้งที่สี่
ไม่ไปเลย
นี่ถือว่า
คือไม่ให้เลยค่ะไม่เอา
ตัดสินใจลาตายเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าพี่เป็นพี่ถ้าฟังเขาพูดนะ
ใช่
ถ้าพี่เป็นพี่ก็คงอย่างนั้นเหมือนกัน
นี่คือคนเป็นมะเร็งจะมีอาการอย่างนี้ครับอาจารย์
คือไม่คีโมไม่อะไรแล้วก็คืออยู่มันไปงั้นแหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเท่าที่อยู่ได้
แต่ก็นอนซมค่ะนอนซมอยู่บ้านก็นานๆจะออกไปเดินเล่นภายในหมู่บ้าน
แล้วเจอบิมได้ไงล่ะ
ก็มีคุณลุงค่ะคุณลุงที่อยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
ท่านแนะนำค่ะพอดีไปเจอเดินเที่ยวเดินในหมู่บ้านพาลูกเล็กๆไปเที่ยวค่ะ
อืม
แล้วคุณลุงเขาแนะนำเขาก็บอก
คือคุณลุงก็คงทราบ
คุณลุงเขารู้เหรอว่าเขาเป็นมะเร็ง
เราบอกเขา
อ๋อ
เราบอกเขาว่าเออเราเป็นมะเร็งนะเขาถามว่าทำไม ผมเขาก็เห็นผมอะค่ะคนในหมู่บ้านจะเห็นเราไม่มีผมอะค่ะก็คุยให้เขาฟัง
อ่า อืม อืม
เขาก็แนะนำ ให้ทานบิมอะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเชื่อทันทีไหมหรือว่าตรองอยู่นาน
ไม่ค่ะคือว่าเป็นคนที่ว่า ไปทานอะไรก็ไป
เพราะฉะนั้นเวลาใครบอกอะไรก็ต้องเชื่อไว้ก่อนละ
เชื่อค่ะ
มีความหวังแค่ไหน
เชื่อ 50%คิดว่า 50%
อ่ะล่ะนี้พอได้แล้วตอนนั้นเนี่ยรับประทานอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
เออ
ก็รับประทานแบบซองนะคะ
อืม
เราก็คุณลุงพามาที่นี่เลยเราก็มา
ครับ
ตามลุงมา
อืม อืม
ก็ซื้อแบบซองไปสองแพ็คอะค่ะชนิด
ค่ะ
คือน้ำอะนะน้ำมังคุดอ่าฮะ
24 ซองค่ะ ค่ะตอนเช้าก็หนึ่งซอง
อ่าฮะ
ค่ะ
ทานหนึ่งซองเลย
ก่อนอาหารใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กลางวัน3 เม็ดค่ะ
กลางวัน
ก่อนอาหาร3 เม็ด
ก่อนอาหาร 3 เม็ด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
แล้วก็ตอนเย็น
ก่อนนอนอีก
ค่ะแล้วก็ก่อนนอนก่อนอ่ะค่ะใช่ค่ะ
3 เม็ดอีก ก็คือพูดง่ายๆเช้า1 ซอง
9 เม็ดต่อวัน
ค่ะ
กลางวัน3เม็ดตอนเย็น3เม็ด
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ทานอยู่นานแค่ไหนจนรู้สึกว่ามันมีอะไรในร่างกายเพราะว่าตอนนี้หยุดทั้งคีโม
หยุดทุกอย่างค่ะ
หยุดทุกอย่างหมดแล้ว
หยุดค่ะใช่
มียาอย่างอื่นไหม
แต่ไม่หยุดบิม
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีอย่างอื่นแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ไม่หยุดบิม
แต่ไม่หยุดบิมอ่ะก็คือ1ซอง3กับ
ใช่ค่ะไม่หยุดค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
3ผ่านไปเท่าไหร่จนรู้สึกว่าดีขึ้น
รู้สึกว่า3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ก็รู้สึกว่าจากการที่หนึ่งขับรถไม่ได้เราต้องมีคนขับรถให้
อ่าฮะ
จ้างคนขับรถตอนนี้ขับรถเองได้
โอ้
เดินได้แล้วใช่ไหม
3
<laughs> ขับ
<laughs> จาก
อาทิตย์
ใช่ค่ะ
คลานเข้าห้องน้ำเนี่ยเดินได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่3 อาทิตย์
เริ่มอยากทำอะไรที่ตัวเองทำก็ทำได้
ใช่ค่ะ
นี่แหละคือคำว่าคุณภาพชีวิต
มันจะกลับมาละ
ค่ะ
อ่ะ
คือเดินเข้าห้องน้ำได้เดินเหินไปไหนมาไหนได้ขับรถเองได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรที่มันทุกข์ทรมานก็หายไป
ผิวพรรณหน้าผมเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็ผิวพรรณก็กลับมาดีขึ้นค่ะขึ้นหน้าก็สดใสกว่าเดิมค่ะ
แล้วผมเผ้า
จาก ผมก็ ดีค่ะมันก็ขึ้นแล้วก็มันก็ดกก็ดำอะค่ะ
อันนี้คือจากกี่เดือนผ่านไปฮะจากเส้นผมที่ขึ้นมา
ก็
มิถุ
ก็คือ
ประมาณ
นา
มี
ค่ะ
เอาว่าสักกรกฎา
กรกฎาค่ะกรกฎา
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา5 เดือน
5 เดือน กลับมาอยู่ในสุขภาพที่ คือถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นกันพร้อมๆกันตรงนี้เนี่ยโดยที่บอกได้เลยนะว่านี่ไม่ใช่มายานะ
ไม่คือทันทีที่เจอกันเนี่ยอาจารย์พิเชษถามพี่ว่าเชื่อไหมว่าคนนี้เป็นมะเร็งพี่บอกไม่เชื่อ
นี่ของจริงนะ ดูไม่ออกเลยอ่ะ
คือสดใสไง
ค่ะ
ถูกไหมคะ
เห็นว่าสดใสจนกระทั่งมีคนทัก
ใช่ค่ะใช่
ไปทำหน้าทำตาอะไรมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเขาถามว่าไปทำหน้ามาเหรอบอกไม่ใช่ก็ทานเนี่ยทานบิมตัวเนี้ยค่ะ
บอกฉันป่วยจะแย่อยู่แล้วนี่จะให้ฉันไปทำหน้าทำไม
ใช่ ไม่
เอางี้เดี๋ยวผมทวนอาการที่เคยบอกว่าท้องผูกท้องเสียบ่อย
<laughs> ใช่ค่ะ
อาเจียน
ๆยังเป็นไหม
อาเจียนไม่มีค่ะไม่มี
ไม่เป็นเลย
หมดแรง
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
เห็นไหมหมด
ก็คือมีเรี่ยวมีแรง
ใช่ค่ะ
อยากทำอะไรก็ได้ทำ
ใช่ค่ะ
อยากทานอะไรก็ได้ทาน
แล้วนี้
ใช่ค่ะ
สามีรู้ยังสามี
รู้ค่ะอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะ
ไม่แล้วเขาว่าไงตอนที่เราดื้ออ่ะ
เขาก็ทราบว่าทานบิมอ่ะ
ไม่ตอนที่เขาไม่อยู่แล้วเราดื้อไม่ไปหาหมออ่ะ
ตอนแรกเขายังไม่ทราบพอครั้งที่หลังเขากลับมาถามว่าครบหรือยังคีโมเราก็บอกว่าครบแล้ว
หลอกเขาอีก
อ๋อ
คือยังหลอกเขาต่อ
ตลอดก็อีก
เป็น
ตอนหลังพอเขารู้ว่าทานบิมตัวนี้แล้วก็บอกว่า เราไม่ได้ไป3 ครั้งหลังนะเขาก็ไม่โกรธค่ะ
อ๋อเพราะเห็นเราดีแล้วนี่เนาะแต่ถ้าเกิด
ค่ะใช่ค่ะใช่
นี่คือ
เราอาการแย่คงจะต่อว่าเนาะว่าทำไมไม่ทำตามหมอสั่ง
ใช่ค่ะใช่ใช่
คือ 5 เดือนที่ผ่านมาก็คือน้ำมังคุด1ซอง
ใช่ค่ะ
กลางวัน3กลางคืน
ใช่ค่ะ
3แค่นี้มาโดยตลอด
เย็นด้วยเย็นด้วย
ใช่เย็นด้วยค่ะมีเย็นด้วย
เขาเก้า
อ๋อวันละ9 เม็ด
เย็นด้วยค่ะ ต้องเย็นด้วย
เช้ากลางวันกลางวันเย็น
ค่ะ
แล้วก็ก่อน
ก็
ก่อน
นอน
นอน
นอนค่ะใช่ค่ะ
ทุกวันนี้5 เดือนผ่านมา เป็นอย่างงี้
ก็อย่างนี้ทุกวันค่ะ
ไม่เหมือนคนที่เคยเป็นมะเร็ง
เออ บอกคนรอบข้างว่ายังไงครับเวลาที่เขาเห็นเราเห็นพฤติกรรมของเราภายนอกเป็นแบบนี้เหมือนคนไม่เคยป่วยมาก่อน
ก็คนรอบข้างจะถามอะค่ะ
อืมๆ
จะถามทุกครั้งเลยว่า ยังไปเอาคีโมอยู่ไหม
อา
ไปทำอะไรมาเราก็บอกว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเราทานบิมค่ะ
เออ
บอกเขาด้วยใช่ไหมคะ
ตอบอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะตอบค่ะ
เขาถามรายละเอียดกันไหม
เขาก็ถามค่ะบางคนก็มาบางคนก็ไม่ได้มาแต่เขาก็ถามอะค่ะถามทุกคน
แต่จริงๆแล้วมันเหมือนคล้ายๆเราเป็น living proof อะนะคือเราเป็นข้อพิสูจน์ที่ยังมีชีวิตให้เห็นชัดเจนอะว่าเราทำอะไรไป
อืม ครับ อาแต่ว่าตอนแรกเลยที่คุณลุงท่านนั้นเนี่ยมาอธิบายให้กับคุณแนนฟัง
ค่ะ ค่ะ
คุณแนนสงสัยไหมคุณแนนเคลือบแคลงไหม แล้วคิดอะไรกับมัน
ไม่ค่ะ คือว่าคุณลุงเขามาบอกว่าคือมี บิมเนี่ยที่จะช่วยตรงนี้ได้ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาวอะค่ะ
อืม
เราก็เลยว่าลองไปดู
อืม
ก็อย่างเช่นคุณลุงบอกกันตอนเย็นนะคะ
ครับ
เช้าอีกวันก็มาเลยก็วันแรกมาฟังค่ะมานั่งฟัง
อืม
คุณลุงพามาก็มานั่งฟังก็คือไม่มีเวลาต้องไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยแต่ก็มานั่งฟังประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ชั่วโมงก็ออกเลย
อืม
ค่ะแล้วก็ซื้อกลับบ้านซื้อวันแรกก็2
อือฮึ
กล่องเลยแบบน้ำแล้วก็แบบขวดอีก6
ครับ
ขวด
อือฮึ
ค่ะแล้วก็ไปเริ่มทานเลยไปถึงบ้านปุ๊บเริ่มทานเลย
อืมวันนี้เราก็ได้ประจักษ์พยานนะครับที่มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์และการเพิ่มคุณภาพชีวิตจากโรคมะเร็งโดยคุณแนนนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากค่ะ